สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสกลนครครับอำเภอสว่างแดนดิน
มันมาแบบนี้
เต้ทางนี้กว้างเต้
เลี้ยวขวาดิ
บอ ตรงไปแต่ว่าทางเนี่ยแต่จริงเขาต้องมาทางนี้นี่ นี่ที่จริงเขาออกนี่ได้นี่
มันอ้อมไกล
เมื่อกี้มันพาเราลัดมาแคบๆวันนี้พามา รับตัวนะครับ เอส เค หกสิบ Mark ทรี นะครับรถคันนี้อดีตเคยเป็นของทีมงานโทหนึ่งครับ เมื่อห้าปีที่แล้ว นะครับเรามาดูสภาพกันว่าพี่ตินรถดำสวยๆจารัตเนี่ยจะจำรถตัวเองได้ไหม เมื่อห้าปีที่แล้วนะ ตอนนี้เราตามหากันอยู่ประมาณ ห้าร้อยเมตรก็ถึงบ้านเขาแล้ว
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ประวัติรถคันนี้ก็ สอออส พัฒนา อาจารย์ออสนะครับเป็นคนมาขับ คนแรกเลยมั้งเนี่ยตั้งแต่มาทำงานกับพี่ตินน่ะ
เอ็มไปเลยว่าอะไร
ไม่ ไปว่าไหนดินี่เจ๊ เจ๊
ได้อยู่
เอาวางมึง ตอนนี้เราหลงทางนะเอาง่ายๆเลย
สุดแล้ว
เนี่ยมันถึงแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นรถเลย ได้ยินข่าวว่าลูกสาวเขาปักหมุดให้ผิด
มาดู
เดี๋ยวเตะเดี๋ยวผมไปใส่ตะเตะเขาสิขี่วนกันเล่นกับเพิ่นนี่ดินี่ เห็นแต่รถโดยสารรถไถ ไปอีกแล้วเตะต้องไปอีกแล้ว
ว่ามี
ก็เป็นตะมีแม่โคตรเนี่ย
มีรถใหญ่ของมาเดียวหรอ ตรงไป
นี่เด้ห้อยรถใหญ่
เตะ
เข้าแล้ว แค่รถต้องของรถโดยสารมา
เดี๋ยวทะลุออกไปทางยังไงพุ่น
เออมันแคบไปนาน
มันบ้านเดียวกันว่าที่กระเจ้าปังหมดอ่ะ
เอ้ยลูกสาวปักหมุดให้ผิดพะนะโอ
แล้วมาเล่น้น้ำ
ยนี่นี่เขาตัดเอากล้วยนวลนี่คือรถนะบ่ได้แม่โคก็บ่เอาเออข้างหลังข้างหลังพี่พี่ขึ้นนั่นน่ะ
เดี๋ยวค่ะในซอยนี่
เลี้ยวเลี้ยวไปไหนล่ะ ครับผม เลี้ยวกับซ้ายนี่เด้
เอา
ฮะ ครับครับครับเลี้ยวกับซ้ายนี่พอละเต้ ไป
ดูแล้วมันเล่นน้ำมูเลยปลาปีกัน
ตามไปดูกันโอ้ยผิดบ่เนาะคือแคบแต่เนาะ
เลยว่า แล้วลูกยาวสีแล้ว
ตีโค้งไกลๆเด้อเต้ ต้นบักลำไยเจ้ายังบ่เนาะอีแม่เอ้ย เออเหยียบออกห่างแล้วเขาว่าปลายังแตกบ่นี่
อันเดียว
ไปรถ
มันมันจัง
ให้เรามาซ่อมเอา อยู่ต้นลำไยเอาถ้ามันบักการกล้วยมาบ่ได้ดินี่ถ้ามันบักการกล้วยมาเดี๋ยวยางไปโค้ไปถ่ายอยู่ปากทางหมดล่ะนี่เสาไฟแล้วเตะเลยหางหาง
นะเขาเลื่อน อยากจะตั้งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เห็นกระจกให้ เห็นไหม
วิทวิทได้วิทแล้ว
เสาไฟวิทย์ตะวันรถคันนี้
อ่า ได้วิธีการท่านเนี่ย
โอ้งานแบบนี้ปะเนี่ย
ไปรถ ฮะ
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งทางเทิง
เวียดเวียดไปเลย
นี่
ไปไปไป
เฮ้ยรถกับ
ไปไปไป ไฟแตกแล้วมั้งเนี่ย
ใส่ แอล อี ดี แท้มัน
แตกแล้วมั้งไฟ เขาเขาผิดสร้อยพะนะแล้วว่ะ
บอกข้างนี้นะ
ไปตัดของเราก็บ่ได้เราโผล่อูนอนเฝ้าอยู่บ่หัน
ผมมีรถใหญ่มากเลยนะเบิ่งสายไฟ
ตาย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 ว่ะ
เจ้าหัวการกล้วยกับทูนี่นี่
ถูเราประกันกล้วยมากบ่ได้ดินี่ ต้องยางรถขั้นหกสิบนี่ไปถ่ายอยู่ปากทางมันขับอีก
ยาว
นี่เขาเขาผิดซอยมันอยู่นี่ที่จริงแล้ว
พาเขาพามาหมองกันเด็กหน่อยลาดเยอะมัน
เฮียหลังนี่คือยังลมลื่นดีแต่ว่า
บ้านนี้กิน
มาอยู่เนี่ย เดี๋ยวเงินมาให้อยู่พี่ดอก
ก็เลี้ยวรีบแล้วกว่าใช้เราหัน
เอานี่ดี
ยักเหรอ
ก็เลี้ยวไปนี่นี่
เมียนว่าอะไร
เอาเดี๋ยวบังกัน
เออแล้วเลี้ยวเขาไปนี่
เสียบหัวเขาไปบังกันเนี่ยเพิ่งเสียบเสียบหัวไปตรงๆกัน เออเลี้ยวเลี้ยวไปหันเลี้ยวไป เลี้ยวไป
บ่
เนี่ย
ตีโค้งไกลโพด ใช่แล้วจะฟาดไปไป
ว่ามัน เขาเดี๋ยวไม่ได้ถอยออกมาเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพาไปไหม โอ้ยแม่นี่เลีย
เขาถอยออกไปเพียง
ถอยเข้าไปเจ้ เดินหน้าหรือถอยเออเดินหน้าเดินหน้า เอาหน้าผากเข้าไปเพราะนั้นแล้วว่ะแล้วสีเส้นหน้าผาก
ไปดูกลางไว้
ขี่จักรยาน
เป็นไงเหรอเขา
กันกินรถเจ้ากินมันหน่อย
ปั้น บอกว่าไงซะเขาซ่อมรถแห่เหรอเดี๋ยวนี้
ขับรถเฮียอะไรอยู่
ซ่อมรถแห่
เดี๋ยว
นี่
โอ้บักลำไยก็บ่เป็นหน่วยเนาะจังซี่
ท่านถึงยาม
อืม เนี่ยกู
ฮะไฟดิ
โอ้ไฟไหม้
ทั้งกู
เนี่ยรถอ่ะ เห็นปะ
เอาเขาเรียนกลายเป็นอีกเดียว
เนี่ยเนี่ยจอดจอดหนึ่งเด้รถแหม่
ดี
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปยังไง เขาเลียนไกลไปหนีเนี่ยเมื่อกี้นี่
เออ เดี๋ยวกลายเป็นนี่แหละ
เออเอาเอาจอดกลางถนนนี่เลย ไปไปไป จักซื้อพอซื้อเราค่อยเอาเทรลเลอร์มาไปแห้งวะ ไปเราลงไปดูสภาพกัน ฝามันไปใส่ละฝามันน่ะ ฝาฝาปิดตัวเดินฝาน่ะไปใส่เบิด โอ้ โอ้ตัวเดินมันซึมบ่
คันว่าได้คันนี้กัน
เฮ้ยแป๊บตัวไหนมันซึม
ตัดตัวล่างนะ
อืม
ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวล่างสุดนี่แหละ ตัวซ้าย
อืม ทั้งสองขางเลยจิโอ้ขางเดียว
บ่ครับคันนี้บ่ซึม เป็นยังไงมาถึง
จอดด่วนแล้วทีนี้
เดือน ต้นเดือนพฤษภา
เอ้า
พอแล้วสุด
รุ่นนี้ฝาขางมันเปิดบ่ได้ติเดี๋ยวนี้
ใส่อันคิ้วเปิดออก
โอ้เทๆมันเปิดมันก็ดู เป็นแต่ได้ไปจวดสารคามบ่นี่
ศึกษารับจ้างศึกษา
เว้ย
ทำตัวของนี่
เอากระจกนี่ไปทางเขาเลยติ
ยังว่าเย็นคือเย็นขาคือหยัง
เออภายในก็ยังงามอยู่เด้ล่ะ โอ้ยภายในแห้งดีอยู่
อันแม่นเกี่ยวข้าวแล้วหน้าฝนมันนั่นเฮาอั่นรถน้อยเนาะบ่ได้มีงานหลวงงานหยังนะ
แต่ว่าคิดว่าสิมีการถอยส้นกันเกิดขึ้นอยู่นี่ ฮะ
โอ้นี่น่ะบ่รถดำมันเด้กระจกเด้
อ่า เออ
รถร่วมใช้กรรม
เต้รถร่วมถอยตามต้องมีการกระแทกกันเกิดขึ้นว่ามึงส่งแล้วนี่การ ดึงตัวนี้ออกอยู่นี่
ใต้เลยแต่ตัวนั้นมันรูดขึ้นตรงได้อยู่
มีแอร์พร้อมตัวนี้
งาน มากแล้วครับตัดออกว่าเงินนั่นแหละ
แอร์กี่แอร์ เอ๊ะ
ตัดออกว่าเฮ็ดเครื่องนะครับ
อืม สตาร์ทติดอยู่ได้หน่อยเนาะ
ครับ
เอาเปิดไปนี่ครับ เออปิดอยู่อยู่ เอาหมอแบตมันอยู่ซื่อเด้
มาแบบนี้ ข้างหน้าครับ
สิเอารถหกสิบมันเป็นยังสี่สิเอา
เล่นได้รถใหญ่อะไรเนาะเสียเนาะ
มีตัวปรับ control ด้วย เอา ปุ๊บ อ๋อแอร์นี่ตัดคอมออกแต่
ครับ
ไม่ใช้แอร์ไฟฟ้าสั่นแล้ว
ตัดปัญหาพอดีเขาเฮ็ดเครื่องออกเลย
เดี๋ยวจัดแอร์ไฟฟ้าใส่เลยนี่ อืมปั๊มก็ยังเดิมๆอยู่นะ เอาเอาจวดให้เบิ้งจังหวะนี้ ใช่ละเอามาเอามาล็อกเด้อนี่เด้อเบอร์ยี่สิบเท่าไรบุญ เดี๋ยวจะให้จวด ให้จวดให้ดูเอาติดไงตัวล่ะเฮ้ย อันนี้มันจักวนนี่รถคันนี่ แบตยี่สิบสี่
นี่มันเครื่องตรงนี้
ฮะ
มันไม่สตาร์ทแกสตาร์ทแกจะวนหมดละ
เต้ สภาพดีอยู่เด้ จำได้ไหมเสียตินนี่จำได้ไหมนี่รถเจ้าของนี่ รถทีมงานโทรหนึ่งได้นี่ห้าปีวะติ
ประมาณนั่นแหละครับ
ห้าปีนะ อันนี้เขามาดามมันบ่เนี่ย เขามาดามหรือมาสิ เดี๋ยว
อันนี้มัดทำเขา
อ๋อนี่มาแต่น้ำเสียตินบ่
ครับผมไม่
อันนี้อันนี้มาเห็ดตะนี่
เขาเปลี่ยนใหม่ครับ
อืม
เขาฉีกนี่ผมก็เลยรอใหม่เลย
เออลอกไม้กับยูเลยเหรอบัดนี้เนาะ
ครับรอหูอย่างใหม่สารทางไหนใหม่
อ๋อเชื่อมยังไงมันก็บ่อยู่เด้อค่ะมันแตกแล้วเพราะมันแตกข้างใน
เพราะว่า ครับ รอแล้วก็สารสารออกสารเหล็กออก
อื ม
บ่สั่งกับบ่อยู่คือ
เอาไปโจมต่อดูติ
หินครับทั้งนี้ตักที่หินเลย
พอตักแต่หิน
ครับไอ้นี่หินแม่มันเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ อันนี้ลูกมันเนี่ย
อันนี้ลูกเนี่ย ไม่แม่มันสิบ่ซ้ำรถพุ่นติ
โอ้
เอาเอาไป
ใหญ่ก็รถเสียมีครับ
ไปเชื่อมเชื่อมไปเบิ่งแหน่
เดี๋ยวพี่จังไรครับ
โอ้ฟรีเครื่องจังน้อยก่อน ไม่ข่อยคือบ่ได้ฟรีเสียนำรถดิว่าแต่สตาร์ทขึ้นอยู่เฮียน ไงกรุบรถดิ อ๋อนี่บูมตัวนี้ที่ว่าเขาเปลี่ยนแผ่นเหล็กดามใหม่เลย
นะครับ
เออเฮ็ดได้งามดีเนาะ ปกติปกติห้อยเขาเชื่อมข้างนอกกันวะ อ๋อเขาเลยเปลี่ยนแผ่นเหล็กใหม่เฮ็ดให้มันสวยงามเลย
ครับไหนกับไหนกับ
อ๋อสารใหม่ดามใหม่ให้แข็งกว่าเดิม เออไอเดียดีเนาะ เข้าท่าเข้าท่า โอ้ภายในสวยนะเดิมๆเลย ภายในสวยมากครับ สะอาดสะอาดนะข้างใน เฮ้ยเต้เต้มาจวดเต้เต้ เต้มาลองดูเต้ไปไปอย่าไปเล่นล้มไปอย่ามาเงี้ยเพิ่นเด้อ
เล่นแล้วครับยัง
ให้ตัวลองก่อนไอ้ยังสิลอง ฝาข้างทางนั้นหมุนปิดไป
บ่แม่นครับ
เดี๋ยวเอา
ไอ้นี่ดีครับนี่
เออนั่นละคันเร่ง เร่งเลย เยกเยกเยกเต็มเต็ม เออ ยับไปผุนกลางกลาง คอนโทรลแบบไหนนั่นซ้ายขวาวะเออ มันก็เร็วตัว โอ้แห้งตัวนี้ไหม โอ้ผมชอบนะระบบดีระบบดี มีควันนิดหน่อยครับติดควันนิดหน่อย เครื่องฟิตมาใหม่เมื่อปีที่แล้วครับ เดี๋ยวให้เต้ลองก่อนให้เต้ลองให้เครื่องมันร้อนก่อน เพราะว่ารถสตาร์ทใหม่มันก็น้ำมันอะไรมันก็ยังไม่เข้าที่ครับน้ำมันไฮดรอลิกก็ยังไม่ร้อนครับ สังเกตดูว่าสวิงจะเร็วนะ เดี๋ยวต้องเอาไปตั้งใหม่ จ้า เป็นไงเดะเป็นไหน โอ้ยเอาไปตักดินนี่สบายเลย สวยน่ารักดีครับ เฮ้ยเจ๊เจ๊ไม่ลองเนาะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแบบกล้องแบบเต็มตัวนะครับ มันเป็นไหน
วิ่งเร็ว
สวิงเร็วแต่ว่าอันอันดึงเขาดึงออกเออไม่ต้องตั้ง balance ไหม เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อย มันก็เร็วอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่ balance บางตัวก็เร็วบางตัวก็ช้านะ แสดงว่ายังไม่ตั้ง balance นะครับ สวิงเร็ว boom arm ช้า ตัวเดินเร็วข้างหนึ่ง ฮะ เออ น้ำน้ำมันค้างอยู่นี่มั้ง น้ำ น้ำที่ค้างอยู่นี่นะของสวิงเนี่ย ต้องเอากลับไปล้างหน่อย ใส่แอร์ไฟฟ้าเข้าไปจบเลย พ็อกเก็ตก็ยังเหลือเยอะอยู่ โซ่ก็ดีอยู่ครับ โซ่ ไดแท็กก็โอเคอยู่ เปลี่ยนแคเรียมาใหม่ มีท่อหายใจออกนะครับนิดนึง น่าจะเป็นน้ำหยดลงมา จากหม้อพักหรือเปล่า สภาพโดยรวมก็โอเคนะ แต่พ็อกเก็ตฝั่งนี้ก็ได้อยู่ อืม ล้อนำก็ยัง ยังเยอะอยู่ โอเค เอาไปปรับปรุงนิดหน่อยครับ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอน เอาขึ้นรถครับ อีกคลิปหนึ่ง